โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินในวอชิงตันดีซีนะครับ คนเยอะมาก เยอะมากๆ ตอนนี้เป็นเวลา เกือบเที่ยงครับ บินมาจากฮิวสตันใช้เวลาสองชั่วโมง เฮ้ย แปลกดีเว้ย เป็นเหมือนนั่งรถไฟ Yeah, I don't know I'm the right for the baggage claim. I come from this flight.
United?
Yep.
Take it, take the right.
Thank you. ไปเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งรถไฟฟ้ากันต่อ แต่ชอบเมื่อกี้มากเลยรถที่ข้าม terminal อ่ะ มันเป็นรถบัสที่ ตอนแรกป่านคิดว่ามีสองชั้นเว้ยแล้วตอนที่อยู่ในสนามบินใช่ไหม เราอยู่ชั้นสองแล้วเอ้ยทำไมมันขึ้นรถได้ยังไง แล้วก็เหลือบไปมองรถข้างๆอ่ะ มันเป็นแบบรถยกสูงไม่ใช่รถสองชั้น ก็คือมีแต่ชั้นสองเลยเท่มาก นี่เดี๋ยวเราต้องนั่ง เดินก่อน สิบเก้า นาที เราไปขึ้นรถคันนี้ แล้วก็เดินถึงจะถึงที่พักนะครับ ใช้เวลา ห้าสิบ นาที ไป สนามบินหน้าตาเท่จัง วอชิงตันดีซีเป็นเมืองหลวงของอเมริกาครับ ที่มี White House แล้วก็กระทรวงต่างๆ เคยมากับแนตตี้รอบหนึ่งแล้วมาเที่ยว แต่รอบนี้ป่านมาคนเดียวครับ มาทำงานอืม มาคืนเดียวนะ มาทำงานกับสถานทูตไทย เดี๋ยวจะทำอะไรไปตามดูกัน แล้วคือป่านนะมีความน่าเป็นห่วงมาก เพราะป่านอ่อนเรื่องการจัดการมากครับ เช่นจะต้องเดินทางไปไหนจองโรงแรมยังไงอย่างเงี้ยคือแบบ ง่อยมากอะแนตตี้ก็เป็นห่วงป่านมาก ก็กำชับกันหลายรอบ มีการซ้อมกันก่อนเดี๋ยวอยู่บ้านว่าต้องไปขึ้นรถอะไรยังไง เนี่ยแต่แกป่านก็เดินผิดไปรอบหนึ่ง <laughs> งงงงๆเหมือนกันอ่ะไปเดี๋ยวลองดู อ่ะหน้าตาของสถานี ใต้ดิน ที่ออกจาก airport ไปเข้าเมือง อ่ะหน้าตาตู้มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องไปสถานีนี้ครับ เห็นปะ นี้ ไพสัน หกจุดเจ็ด เหรียญนะ จะซื้อยังไงเนี่ย ข้อ A Purchase pass Purchase single card Purchase multi card แล้วเราจะเลือกอันไหนวะ ต้องเป็น single card ปะ เอาละสิ อ่ะ จบตะกี้ไปถามคุณพี่พนักงานมา single card แล้วก็ใส่จำนวนเงิน นี่ ใช่ไหม หกจุดเจ็ดห้า กดไงวะ ตอนนี้เกินแล้วนี่มันสิบเอ็ดอ่ะ หกจุดเจ็ดห้า ป๊าบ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  เฮ้ย ชอบปุ่มอันนี้จังเลยอะ มันดูแบบเรโทรดีเนาะ โอเค Press when done หกจุดเจ็ดห้า เฮ้ย อ่าไม่แย่ ไม่แย่ ทุลักทุเลมาก หลอนไปหมดละ เดี๋ยวถ้าตอนนี้มัน เที่ยงครึ่งใช่ไหมป่านใช้เวลานั่งรถไฟชั่วโมงหนึ่งถึงโรงแรม ก็น่าจะสักบ่ายโมงครึ่งบ่ายสอง เดี๋ยวดูเวลาก่อน อยากไป museum ที่มีงานโมเน่อยู่ที่เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง ที่มีรูปผู้หญิงถือร่ม แล้วป่านไปดูครั้งนั้นแบบน้ำตาซึมไปเลยนะชอบมาก <coughs> แต่ว่าจากโรงแรมก็ต้องเดินทางไปอีกหนึ่งชั่วโมงแต่คำนวณดูใหม่ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไป โห
Station manager or call two zero two
สะอาดสะอ้านครับ
one eight two five.
เราก็ต้องขึ้นรถคันที่มันเขียนว่าลาโก้ อ่ะลองขึ้นไปก่อนแล้วกัน ถ้ามันผิดเดี๋ยวเราก็นั่ง กลับมาได้มั้ง อ่ะไป
Doors open. This is a Silver Line train to Largo when boarding. Move to the
เฮ้ย เรามาถูก โอเค ไปต่อได้ ป่านชอบ ดี ซี อย่าง museum มันเข้าฟรี แล้วก็มี museum เจ๋งๆเยอะมาก มี museum วิทยาศาสตร์ museum เครื่องบิน แล้วก็พวกสถาปัตยกรรมกับอนุสรณ์อะไรเงี้ย ก็ยิ่งใหญ่สวยงามครับ
Doors opening on the left. Doors open. This is a Silver Line train to Largo when boarding. Move.
นั่นคืออะไรน่าสนใจจัง อันนี้น่าจะเป็นสถานที่ที่เราต้องไปจัดงานนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ไทสันแกลเลอเรีย ใช่ป่าวะ น่าจะนี้มากกว่า ไทสันคอนเนอร์เซ็นเตอร์ เป็นห้าง อยู่ตรงไหนล่ะ นั่น อันนั้นครับ ที่ป่านเนี่ยมันมีห้าง ป่านจะมา ทำงานตรงนี้ น่าจะใช่นะ <laughs> มั่วมากอ่ะ ใช่ป่าวะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปโรงแรม ซึ่งที่จัดงานเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยแหละ อ่า โรงแรมมันอยู่ ในห้าง ติดกัน เออดี อ่า นั่นไง Hyatt Regency อ๋อ ถูกแล้วแหละ เมื่อกี้เราอยู่บนนู้นไงแล้วห้างก็อยู่นี้ โอเค เดี๋ยวเราจะพักกันตรงนู้นนะครับ นี่คือป่านบอกเลย ป่านประทับใจไอ้เจ้านี่มากอะ เนี่ย มันเป็นแบบแม่เหล็กไง ซึ่งก็กดแล้วก็ถ่ายได้ ก็เหมาะมากเวลาเดินไปที่ไหนแล้ว เออ ไม่ต้องควักมือถือออกมา ปกติป่านจะใช้มือถือในการถ่าย vlog ใช่ปะล่ะ นี่ก็เออเจ๋งดี ได้ใช้สองมือด้วยเที่ยวสนุกเลย ไม่ต้องมา เนี่ยดูเฟรม นี่ <coughs> เดี๋ยวงานจัดตรงนี้ครับ ป่านพักโรงแรมตรงนี้เลย ลงมาถึงก็เข้างานได้เลย ส่วนข้างขวาเป็นห้าง นะ ไปกินกาแฟกันซะหน่อย หลังอาหาร
Fifty in case. You can go ahead. I'm still trying to decide.
Okay, thank you. <laughs> Hi, can I have a hot Americano?
What size do you want? A small, medium, or large?
The small?
That's it?
Yeah, for here.
Sure.
ตอนนี้ บ่ายสอง ป่านคิดว่ามีเวลาเหลือนะ เดี๋ยวไป museum ดีกว่า นะ เรามาดูแผนที่กันหน่อย นี่เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ National Gallery นะครับ อันนี้ก็คือเสา Obelisk ที่เราเคยไปที่มีแม่น้ำเป็นฉากที่ในหนังเยอะตรงนี้ก็มี ลินคอล์นอยู่ ตรงนี้คือ White House ไป นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ อ่า เราไปแวบ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยา สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เวลา สามโมง อากาศดีดีอ่ะ สามารถน่าจะสักประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตรงนั้นคือ Capitol ก็จะมีตามเมืองหลวงของรัฐนั้นๆครับ ที่อเมริกามันมี ห้าสิบ รัฐใช่ไหม ก็จะมีอันเนี้ย ห้าสิบ อัน แต่วอชิงตันดีซีเนี่ยป่านไม่แน่ใจนะ ว่าเขาเป็นพิเศษหรือเปล่า เพราะวอชิงตันดีซีจริงๆแล้วก็อยู่ในเวอร์จิเนีย มั้งนะครับ ถ้าผิดขออภัย สองข้างทางของ Capitol เนี่ยมันก็จะเป็น museum เรียงๆกันเลย ตรงนั้นก็คือเสาที่เราบอก ก็ถ้าเดินข้ามเสานั้นไปก็จะเป็นรูปปั้นลินคอล์นอันใหญ่ๆ เออ ซึ่งไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะ เพราะว่า museum ที่เราเรากำลังจะไปเนี่ยอยู่ตรงนู่น <laughs> ต้องเดินอีกไกล เดินประมาณป่ามาเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เคยไปดูครั้งหนึ่งแล้วชอบมากใหญ่มากเลย ที่เราไปยืนเราจะอยู่แค่เท้าของลินคอล์นเองนะอืมชอบชอบอับราฮัมลินคอล์นประโยคหนึ่ง ที่ท่านบอกว่า ถ้าฉันมีเวลาตัดไม้หกชั่วโมง ฉันจะใช้สี่ชั่วโมงแรกในการลับขวานให้คม เราจะไปเยี่ยมพี่โมเน่กันศิลปินคนโปรดของป่านนะครับ แต่ว่า museum ปิดห้าโมงนะครับ ตอนนี้สามโมง จะยี่สิบแล้ว เดินได้ประมาณชั่วโมงครึ่ง นี่ดูความยิ่งใหญ่ โอ้โห ไป นี่ โอ้โห ความเท่ ความโดม มาดูความ map กันก่อน มีสองชั้นนะ แต่เราคงจะไม่เดินหมดนะครับ มันใช้เวลามากเหลือเกินนะ ก็คือถ้าใครจะมาเดินให้สนุกอ่ะ ก็เดินตามเลขอะครับ มันจะไล่ตาม เอ่อปีเนาะ ถ้าใครไม่รู้ไม่รู้เรื่องศิลปะ ก็เดินตามประวัติศาสตร์อะสนุกดี มันจะเห็นวิวัฒนาการไงว่าตอนนั้นเขาสนใจอะไรกันเป็นต้นนะครับ นี่มาดูงานเก่าๆกันก่อนดีกว่า นี่ สวยเนาะ หินอ่อน โอ้วันนี้สวยจังเลยครับ เลอนัวนะ ว้าว นี่ภาพโปรดของป่านครับ ขอ ยังดูดีเหมือนเดิม นี่ไม่ได้ acting นะ มันตอนแรกก็คิดว่าจะไม่อะไรละ เห็นเห็นกี่เห็นอีกครั้งก็น้ำตาซึมเหมือนเดิมนะ บอกไม่ถูก สวยจัง อืม มัน บรรยายไม่ออกจริงนะ สวยมากเลยอะสวยเนี่ย สวยจนน้ำตาซึมเลยครับ มีความสุขจังเลยอะ <laughs> มันระยิบระยับด้วยด้วยความป่าไม่รู้อะเทคนิคเนาะมันด้วยความมันเป็นเป็นสีน้ำมันอะเนาะ แล้วก็มันมีทั้งความด้านความความเงา แล้วมันมันเหมือนแบบ เหมือนเขาเก็บแสงตอนนั้นลงมาได้จริงๆอะมันเป็น เป็นคำบรรยายหรือว่าเป็น เป็นคำความบ่งบอกถึงความประทับใจหรือที่เรียกว่า impression จริงๆมันเรืองรองมันระยิบระยับสวยมากเลยอะบอก เดี๋ยววนกลับมาดูใหม่ อ๋อตอนนี้มีศิลปินมา เรียนลอกภาพอยู่นี้นะครับ งดงามมากงดงามมาก เออป่าน ป่านคลั่งไคล้ยุคนี้มากครับ Impression พอเซซาน คามิล ปิซาโร แวนโกะโมเน่ มาเน่ อะไรเงี้ย ชอบอ่ะ ดูแล้วผ่อนคลาย นี่งานพี่แวนโกะ ว้าว ว้าว นี่เอาจริงอ่ะ ป่านชอบภาพสไตล์แบบนี้นะ ดูเทคนิคเลย สี background กับสีเสื้อเป็นสีเดียวกันนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ที่จะทำให้เกิดโครงแบบนี้ แล้วมันมีความคลุมเครือดี เก๋อะ เรียกว่าเก๋ นี่ หนึ่งในซีรีส์ที่ป่านชอบที่สุดของโมเน่นะ <gasps> เหมือนเดิมเลยครับ ดูดิ ไม่ได้ acting นะ นี่ในมุมคนวาดรูปนะ สีเหลืองกับสีฟ้าเนี้ยช่างร้ายกาจยิ่งนัก แล้วสัดส่วนที่มัน แบบพอเหมาะพอดีกันในภาพอะครับ โอ้ย บรรยายไม่ถูก แล้วมีสีส้มเข้ามาแทรกอีก แล้วในสีส้มมีสีฟ้า มีสีฟ้ามีสีชมพู บ้าไปแล้ว โมเน่เขาวาดภาพอันเนี้ยหลายภาพนะ แบบว่าแสงเปลี่ยนไปเรื่อยๆ น่าจะมีแบบหลักยี่สิบภาพ นี่แล้วก็มีผลงานอื่นๆด้วย เอาจริงๆมิว museum อะชอบทำอย่างนี้นะ ป่านสังเกตเห็นหลายที่แหละ ภาพไฮไลท์เขาก็จะพาเอาไว้อยู่ที่ คนนะเดินเห็นได้ง่ายๆใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมีภาพที่เป็นเหมือนแบบ hidden gem อะเขาจะเอาไว้ในใน แต่เป็นภาพที่ไม่ดังนะ แต่ถ้าเป็นคนในวงในอะจะรู้กันดีว่า มันต้องมาดูเป็นแบบ unseen เหมือนเหมือนที่ไหนนะ ที่แคลิฟอร์เนียเกตตี้ใช่ไหม ภาพดอกไอริสอะมันก็จะตั้งไว้ตรงทางสัญจรที่คนเดินผ่านง่าย แต่ภาพแบบสระบัวโมเน่เขาจะเอาไว้ข้างใน <laughs> โหยดูได้ไม่เบื่อเลยอะภาพเนี้ย ภาพภาพโบสถ์เนี่ย ดิดูไกลๆแล้วสวยมาก ดูใกล้ๆก็สวยมาก นับถือเลย นี่ป่านนั่งอยู่ตรงนี้มาครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกเดียวกับตอนที่ไปดูภาพสระบัว ที่แคลิฟอร์เนีย มันลุกไม่ได้ว่ะ มันไม่อยากไป อยากอยู่ อยากนอนตรงนี้เลยอะ <laughs> เอาข้าวมานั่งกินตรงเนี้ย วันหนึ่งป่านจะต้องไปตรงนี้ให้ได้เลย ที่ฝรั่งเศส เดี๋ยวจะไปนั่งวาด มุมเดียวกัน ไม่ไหวจริงๆอ่ะ อยากให้ ดูจริงๆว่า ถ้าดูใกล้ๆอ่ะ มันจะแบบ อะไรก่อนหลังก็ไม่รู้อ่ะ แต่ถ้า ขยับออกไปไกลเมื่อไหร่นะ มันจะกลายเป็นภาพที่ชัดๆภาพหนึ่งเลยครับ ในเรื่องน้ำหนักอ่ะ บ้ามาก เนี่ยดูดิ ไม่รู้กล้องมันถ่ายออกหรือเปล่านะ แต่พอออกมาแล้วสีมันก็จะกลืนกันอะ สุดยอดอะ เนี่ยถ้ายึดมายืนระยะตรงนี้นะครับ ประมาณแบบ สิบห้า เก้า ยี่สิบเก้าเนี่ย มันจะเป็นแบบอย่างกับภาพถ่ายเลยอะ ถามว่าจะเดินไปอีกมันน่าจะดูได้อีกแบบนะ สุดยอดอะ เออ มันแต่ละระยะมันมีมันมีเรื่องเรื่องให้เราได้ดูตลอดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นดิจิตอลเหรอ แต่ว่าเขาใช้พู่กันนะ ยังไงสิ เฮ้ย เฮ้ย น่ารักอ่ะ เป็นพู่กันอ่ะ นิ้วได้ปะอ๋อได้ เฮ้ย นี่เกิน <laughs> เปลี่ยนสีได้ด้วย ว้า <laughs> ก็ตะกี้ป่านจะกลับแล้ว พอดีเจอห้องนิทรรศการที่เป็นเขาเรียกว่านิทรรศการเวียนนะครับ ก็คือไม่ใช่เป็นนิทรรศการประจำ เจอภาพภาพหนึ่ง เมื่อกี้เดินผ่านขนลุกเลย เดี๋ยวไม่กล้าเดินไป เป็นภาพต้นกำเนิด ของ Impression นะ Impression Sunlight ของโมเน่อะ เขาเอามาจัดแสดงปกติน่าจะอยู่ที่ฝรั่งเศสนะ ขนลุกเลยอะ ไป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  ผมไม่คิดว่าจะได้เห็นน่ะ สวยมากเลยอ่ะ สวยมากอ่ะ เอ็ดการ์ เดกาส ของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะ โอ้โหโคตรสวยเลยฮะ สวยมาก อยากตะโกนแต่ทุกคนเงียบหมดเลยไม่กล้าไม่กล้าพูดดัง ได้ยินป่ะไม่รู้จะใส่เสียงพากย์เอา สวยมาก ภาพพวกนี้ปกติน่าจะอยู่ที่ฝรั่งเศสครับ น่าจะยืมมาตอนนี้จะแสดง เป็นแบบไม่ถาวร อะไรกันเนี่ย ไปแล้วมีความสุขมากเลย อือโอ้ยทีแรกป่านจะไม่มาแล้วเพราะเห็นว่ามันเดินทางมา ก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วใช่ป่ะ ก็ไปกลับก็สองชั่วโมงอ่ะจากที่พัก โอ้ไม่มาเสียดายแย่เลยอ่ะสนุกมากเลยอ่ะ เพราะว่ามันเคยมาแล้วไงครับไอ้รูปที่เคยเห็นรูปผู้หญิงถือร่มรูปโบสถ์อ่ะก็เคยมาดูแล้วไม่นานนี้เอง ก็คิดว่ามาดูซ้ำมันก็แปลกๆนะแต่ก็เฮ้ย ไม่รู้อะไรโดนใจอ่ะมาดีกว่าแล้วก็ เออมาดูซ้ำก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงรวมถึงเข้มข้นขึ้นด้วย ถ้ารอบหน้าจะมาอีกก็ต้องมาดูอีกแหละมาดูซ้ำอืมเพราะว่าถ่ายเก็บไปหรือว่าจะไปปริ้นเหมือนแค่ไหนอ่ะมันก็สู้ของจริงไม่ได้อยู่ดีครับต้องมาดูจริงๆอ่ะ แล้วก็คาดไม่ถึงอีกอันนึงก็คือนิทรรศการเวียน Impressionist อ่ะ ป่านเกือบร้องไห้อ่ะ จริงๆคือน้ำน้ำตาซึมออกมาแล้วแหละภาพ Impression Sunrise อ่ะคือ เฮ้ยไม่คิดว่าจะได้ดูอ่ะคือในช่วงชีวิตเนี้ยป่านตั้งใจจะไปดูอยู่แล้วแหละที่ฝรั่งเศสอ่ะแต่แบบเฮ้ย บังเอิญมากไม่รู้ไงแล้ว แล้วมันมีคิวด้วยตอนแรกตอนแรกป่านดูห้องห้องที่เป็นโบสถ์เสร็จอ่ะจะกลับแล้ว แล้วก็เอ๊ะเขาต่อคิวอะไรกันวะเดินไปดูหน่อยว่า <gasps> My God ขนลุกเลยอ่ะ ดีใจจังเลยอ่ะมีความสุขมากเลยอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณ museum ขอบคุณ ชาวดีซีที่เห็นประโยชน์กับการมี museum นะดีมากๆเลย แต่คิดว่าเราน่าจะมีเวลาพอไปเดินเล่นตรง เสาสูงๆเนาะที่มีน้ำยาวๆแล้วก็มีรูปปั้นลินคอล์นกันดีกว่า น่าจะเดินไปสักครึ่งชั่วโมง คือป่านก็ไม่กล้าพูดดังนะ <laughs> เพราะในห้องนั้นมันเงียบมากอ่ะนิทรรศการเวียนอ่ะ คือรูป Impression Sunlight อ่ะ มันบริสุทธิ์มากเลยครับ มันเหมือนเด็กวาดแหละถ้าคนไม่ได้อยู่ในวงการศิลปะ แต่ว่า ถ้าดู พอดูเขารู้เรื่องอ่ะภาพมันจริงใจมากภาพมันใสมันบริสุทธิ์แล้ว แล้วมันเหมือนเพิ่งวาดเมื่อวานเลยอะสียังแบบ เนียบมากอะสีสดมากอะแล้วก็มันสะท้อนกับไฟ ทุกอย่าง perfect เลยอะสุดยอดขนาดก็กำลังดีไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วก็ลายทรงลายเส้นที่มันเด็ดขาดแต่ว่ามันมันก็ประสานกันอย่างนุ่มนวลแล้วคู่สีมันมันพอดีมากมีมีสีฟ้าอ่อนมีสีส้มอ่อนแล้วก็มีสีที่เป็นสีสดสีสว่างแล้วก็มืดที่เป็นมืดที่ไม่ได้มืดเกินไปมัน มันกลมกล่อมมันละมุนมันนวลตา <laughs> โอ้ย ถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์เพิ่มอ่ะก็จะสนุกเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ เอ่ออ่ะถ้าคนเป็นเรียนประวัติศาสตร์ศิลป์หรือศึกษาประวัติศิลป์จะทราบดีว่ามันเป็นยุคเปลี่ยนถ่ายแล้วก็ พวกโมเน่พวกแวนโก๊ะเนี่ยเขาต่อสู้กับอาชีพอย่างยากลำบากมากคนไม่ได้ยอมรับอย่างโมเน่เองคนที่ป่านชอบ Impression Sunlight หรือผู้หญิงถือร่มเนี่ย เพิ่งมาสำเร็จตอนช่วงชีวิตหลังๆเองนะอืม เราแต่ว่าอ่ะถ้าคนไม่ได้ศึกษา ศิลปะหรือไม่ได้รู้จักประวัติศาสตร์ศิลปะจะมาเดินแล้วสนุกได้ยังไงก็พยายามเปรียบเทียบกับประวัติศาสตร์ที่ใกล้เคียงว่าช่วงเวลานั้นมันมีอะไร ถ้าตอนตอนนี้จะเป็นยุคที่ป่านชอบมันจะเป็นยุคประมาณ ศตวรรษที่สิบแปด สิบเก้า เออเราก็ต้องไปดูว่าบรรยากาศตอนนั้นนะมันเป็นยังไง เอ่อฝรั่งเศสมีปฏิวัติ อะไรบ้างหรือเทคโนโลยีตอนนั้นเป็นยังไงไฟฟ้าเข้าแบบไหนมี innovation มี ผู้คนมีค่านิยมอย่างไรอะไรเงี้ยมันก็จะสนุกเพิ่มมากขึ้นครับ เออจะว่าไปป่านจะเก็บเป็นความลับทำไมก็ไม่รู้เนอะว่าป่านมาทำอะไรเพราะว่าหัวข้อคลิปมันก็คงบอกแหละว่าป่านมาทำอะไรถูกปะ ก็สถานทูตไทยเขาให้ป่านมาเปิดเวิร์กช็อปแกะไม้ครับ เออที่ห้างนั่นแหละที่ที่ตรงโรงแรมที่ป่านนอนน่ะลงมาก็ ก็เป็นป่านเรียกว่าตลาดแล้วกันเนาะ ก็จะมีแบบร้านอาหารไทย แล้วก็ ประมาณหัตถกรรมศิลปะไทยอะไรเงี้ยครับ มาอยู่ตรงนั้นก็ส่งเสริมโดยสถานทูตไทย อืมแล้วทางทีมงานเขาก็ชวนป่านมา เห็นว่าเป็นคนไทย <laughs> แต่งานป่านก็ไม่ได้บ่งบอกเอกลักษณ์ความเป็นไทยเท่าไหร่ก็แต่ก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้นะครับที่ สนับสนุนทางการเดินทางและที่พักด้วย ขอบคุณสถานทูตไทยครับ นี่จะพูดก็พูดเถอะนะพูดถึงอยู่อเมริกามาเนี่ยป่านอยู่มาประมาณสี่ปีจะห้าปีนะครับ ได้ใช้พื้นที่ของอเมริกาแบบ ในการทำงานจริงๆอ่ะ ก็ประมาณสองครั้งเองนะเท่าที่จำได้ ครั้งแรกอ่ะก็คือไปนิวยอร์ก ไปเป็น speaker ใช่ไหมพูดบนเวทีนั่นแหละ Pictoplasma ผู้ฟัง สามสี่ร้อยคนแล้วก็มีครั้งเนี้ยที่เป็นรูปธรรมมาเปิดเวิร์กช็อปแกะไม้ เอ ก็ ถ้าถ้าจะถามว่าแบบเฮ้ยมาอเมริกาแล้วมันได้โอกาสนู่นนี่นั่นเปล่าป่านยังไม่กล้าพูดเท่าไหร่ <laughs> เพราะก็เพราะว่าก็ทำงานอยู่ที่บ้านใช่ไหมเนี่ยก็จะได้เห็นว่า มาออกงานเนี่ยมีออกแค่สองครั้งนะภายในจะห้าปีเนี่ยครับ ถ้าเปรียบเทียบนะ <laughs> ภายภายในห้าปีนี้ป่านว่าป่านออกงานที่ไทยเยอะกว่าหมายถึงบินกลับไปออกอะใช่ป่ะเดี๋ยวขอนับก่อนมีมี Thailand Toy Expo มีไปออกแกลเลอรี่หนึ่งสองสามสี่ <laughs> ที่ไทยที่ไทยออกแทบจะปีละครั้งเลยอะเยอะกว่าที่นี่อีก แล้วก็ต้องใช้การบินกลับไปด้วยนะ แล้วเนื่องจากเวลาที่จะต้องกลับไทยเนี่ยมันใกล้เข้ามามากๆแล้วครับป่านเหลือประมาณเวลาประมาณสิบวันเท่านั้นเอง จึงเลือกที่จะนอนที่เนี่ยแค่คืนเดียว จริงๆเขาให้นอนสองคืน อืมป่านอยากกลับไปช่วยแนตตี้เขาเก็บของมากกว่า ก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ วันนี้คือเพิ่งเดินทางมาถึงอะเนาะนอนคืนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละป่านถึงจะเริ่มทำเวิร์กช็อป แล้วจบจากเวิร์กช็อปอะจะบินกลับเลย <laughs> หนทางยังอีกยาวไกล ไป อ้าว เห็นแต่ไกลครับว่าเขาปิดซ่อมอยู่นะ ขึ้นไม่ได้นะ งั้นเรามาแค่นี้ละกัน โอ้ยน่าเสียดายนะ ถ้าใครแบบว่า แบบมาจากต่างประเทศเพื่อมาอย่างเงี้ย เราเข้าไม่ได้เซ็งเลย งั้นใครจะมาลองเช็คดูก่อนนะ ข้างในบ้านเคยไปแล้ว สวยมากแบบใหญ่มาก เนี่ยมองจากตรงนี้ยังเห็นเลยนะอืม อ่าแนะนำแนะนำ เดินไกลหน่อย เดินไกลไม่ไม่หน่อยแหละมากเลยนะ แต่เท่าที่จับเวลาเมื่อกี้ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีได้จาก จากเสาต้นสูงๆนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ เสียดายจังกลับ <laughs> ได้ออกกำลังกาย เฮ้ย การออกกำลังกายนี้ได้ผลจริงว่ะ เดี๋ยวนี้ป่านเดินขึ้นบันไดที่ฟิตเนสครับ ประมาณ สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ใช่ไหม แล้วก็ไปเที่ยวดิสนีย์มารอบหนึ่งฮะ เดินทั้งวันไม่เป็นไรเลย นึกว่าฟลุก เนี่ย มาเดินอีกรอบหนึ่งที่ ดี ซี เดินเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เฮ้ย แบบพริ้ว พริ้ว สบายเลย นี่นะ ก็เลยแนะนำว่าถ้าใครจะไปเที่ยวที่ไหนต้องเดินไกลๆนะ ออกกำลังกายรอไว้ก่อนเลย เราจะเที่ยวสนุกมาก เดินอย่างเพลิดเพลิน จะไม่รู้สึกว่าตรงไหนมันไกลเลยครับ ลุยได้ นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำว่าถ้าใครมาเราจะเสียเที่ยวเลยถ้ามันปิด ตะกี้ตอนที่ป่านเดินไปอ่ะ มีผู้หญิงต่างชาติสามคนเขาให้เขาเออเขาให้ป่านถ่ายรูปให้ เอออ่ะแต่ก็เป็น trick หน่อยนึง ตอนแรกถ่ายแล้วพวกนางก็ดูแบบไม่พอใจ <laughs> ใช่ป่ะป่านก็ถ่ายไม่ดีหรอก เออ ที่เขาก็ เอ่ออ่ะเขาก็เลยเหมือนตั้งกล้องให้ถ่ายตรงนี้ป่านก็เออวันหลังจะไปถ่ายให้ใครนะ มาเซตมาเซตฉากให้กูก่อน ถ้าผิด เอ้ยถ้าถ่ายแล้วอ่ะ ไม่ work มาว่ากันไม่ได้นะ ถือว่า acting ไม่ดีเอง เพราะว่าตั้งกล้องให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่เป็น trick นะ ถ้าจะไปถ่ายรูปให้ใคร มาเซตให้ก่อน จะได้ไม่เสียเวลา อ่ะ ก็เลยแล้วป่านก็ไปที่ลินคอล์นแล้วมันปิดใช่ป่ะ เออเราพวกนางก็คงถ่ายรูปเสร็จเดินสวนกันตรงกลางพอดีเมื่อกี้ป่านบอกเฮ้ยเขาแล้วเขาก็จำป่านได้เขาบอกเฮ้ยขอบคุณสำหรับรูปนะ ป่านก็บอกเฮ้ยพวกจูจะไปลินคอล์นกันหรือเปล่า มันปิดนะเขาก็โอ้เสียดายกันใหญ่ใช่ไหมอืมเอาละงั้นป่านขอลากันไปตรงนี้เลยละกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูใหม่ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย